สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจนะคะ เจฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาชมกับอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เป็นฟอร์ดของเรานั่นเองนะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Everest Sport เอ้ยโทษที เป็นรุ่น Everest Thaitanium ขับเคลื่อน 2 ล้อนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ 10 speed bi-turbo นะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ให้กำลังแรงม้ามาที่ 210 แรงม้านะคะ แรงบิดให้มาถึง 500 นิวตันเมตรนั่นเอง ราคาของเขานะคะอยู่ที่ 1,762,000 บาทนั่นเอง ยังไม่รวมค่าสีนะคะสำหรับคันนี้นะคะเราได้ทำการตกแต่งให้เขาหล่อมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าหล่อจริงคันนี้นะคะ กระจังหน้าของเราเป็นวิกเตอร์นะคะ เป็นรุ่นของวิกเตอร์นั่นเองมาพร้อมกับตัวไฟจิ๋ว 3 จุด ในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีเทาสีเทาเงานะคะ แล้วก็ติดสติกเกอร์นะคะ ตัดเป็นตัวอักษรคำว่าตัว F นั่นเองนะคะ แล้วก็กันชนด้านล่างเนี่ยจะเป็นรุ่นของวิกเตอร์เช่นเดียวกันนะคะ เล่นสีเป็นแบบสี two-tone นะคะ เป็นสีขาวตัดด้วยสีดำเงานั่นเอง ด้านล่างนะคะ ก็ยังเขียนคำว่าวิกเตอร์นั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านล่างเนี่ยเรายังมีตัวห่วงลากจูงให้ด้วยนะคะสำหรับตัวไฟหรี่นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้นะคะ อันนี้คือใช้งานได้จริงนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะไปเป็นไฟหน้าแบบ multi reflector LED นั่นเองมาพร้อมกับตัวไฟ daytime running light นะคะ ยังมีไฟตัดหมอกเพิ่มมาให้นะคะ ที่เป็น LED นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะ ด้านข้างเราก็ติดเป็นลายฟันเฟือง เป็นสีดำเงานะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้อยากจะเป็นสีดำเงาหรือดำด้านได้หมดนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กลายก้านที่เป็นตัว Y นั่นเองนะคะ เป็นยางใส่ยางของโตโยมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวยางเนี่ย หน้ายางของเขาจะอยู่ที่ 275/55 R20 นั่นเองค่ะ ไม่ได้ยกไม่ได้เปลี่ยนเบรกอะไรเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใส่แค่ล้อยางอย่างเดียวนะคะ เป็นยางของโตโยแล้วก็เป็นแม็กของตัวเป็นแม็กของแวมไพร์นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เป็นรุ่นยูโร4นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะมีคำว่า bi-turbo ด้านข้างนะคะ ที่อยู่ตรงแก้มด้านข้างนั่นเองค่ะ แล้วคันนี้นะคะเราได้ทำการตกแต่งตัวกระจกมองข้างนะคะ เราครอบเข้าไปเลยครอบงานเข้าไปนะคะเป็นสีดำเงานั่นเองนะคะ จากเดิมเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แต่ว่าตัวไฟ เลี้ยวตรงกระจกมองข้างก็ยังมีให้เหมือนเดิม แล้วก็ยังมีกล้อง 360 องศาด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะยังมีไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถให้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีระบบ blind spot การแจ้งเตือนมุมอับสายตาด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านบนเราได้ทำการ wrap ทั้งหมดครึ่งคันนั่นเอง wrap ตั้งแต่ราวหลังคานะคะ แล้วก็ตัวรถครึ่งคันนะคะ wrap เป็นสีดำเงาให้นั่นเองนะคะ ส่วนตัว wrap เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกสีได้ ตัวกรอบตัวนี้นะคะกรอบตรงขอบประตูก็ wrap เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบ แจ้งมาได้นะคะ จะได้ไม่ต้อง wrap ให้ แล้วก็ในส่วนของตัวมือจับเนี่ยเราก็ใส่ตัวครอบเข้าไปนะคะ ไม่ได้ wrap นะ แล้วก็ด้านข้างก็ยังติดคำว่าไทเทเนียมเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายฟันเฟืองเช่นเดียวกันนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นยูโร4นะคะ ไม่มีตัว AdBlue นั่นเองค่ะ เติมน้ำมันดีเซล B7 B10 B20 ให้นั่นเองนะคะ ด้านบนสปอร์ตตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ ตัวนี้เราก็ wrap ให้ด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ตัว wrap ที่เป็นสีดำเงานั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวไฟนะคะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ LED นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟเดียวกันกับตัวไฟรถมัดแต่งนั่นเองนะ แล้วก็ด้านหลังจะเขียนคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ มีกล้องด้านหลังด้วย แล้วก็มีกล้อง 360 องศา แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ ยังมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยนะคะ มีกล้องหลัง มีเซ็นเซอร์ถอย แล้วก็ติดในส่วนของตัว ชุดกันชนด้านหลังก็จะเป็นของชุดวิกเตอร์เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงตัวหมายเลข 8 นั่นเอง เอ้ยโทษทีตัวนี้จะเป็นทรงเหลี่ยมนะคะ เป็นท่อคู่นะคะ จะเป็นท่อหลอกนะ จะมีท่อที่ออกจริงข้างเดียวนะคะ แล้วก็ตัวสีเนี่ย สีตัวสีของกันชนนะคะ ตัวนี้ก็จะเล่นเป็นแบบ two-tone สีขาวตัดด้วย สีดำดำเงานั่นเองค่ะ สำหรับภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างสำหรับรุ่นนี้นะคะ ภายในจะเป็นเบาะสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ปูพรมที่เป็นตัวพรม 7D มาให้ด้วย พรมตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ด้วยนะคะ ว่าจะเป็นสีอะไรเจ๊มีสีส่งให้ลูกค้าดูนะคะ แล้วแต่ที่ลูกค้าชอบเลยนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาด 12 นิ้วแล้วนะคะ ถ้าเป็นตัวไทเทเนียมนะ ตัวนี้จะด้านในก็จะตกแต่งเป็นตัวกรอบโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีไฟในเรื่องไฟ welcome มาให้ด้วยนะคะ เป็นไฟ ambient light นะคะ ตกแต่งภายในเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ อย่างที่แจ้งไปนะคะ เป็นเกียร์ 10 speed ออโต้นั่นเองมาพร้อมกับตัวแท่นชาร์จไร้สาย เบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว ปรับโหมดการขับขี่ทั้งหมด 4 โหมดนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวปิดในส่วนของตัวเซ็นเซอร์หน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ TSC นะคะสามารถปิดการทำงานได้นะคะ เวลารถติดหล่มนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ หลังพวงมาลัย 12 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 12 นิ้ว แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าหุ้มหนังนะคะ แล้วก็มีปุ่ม multifunction ต่างๆ ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ เป็นระบบ push start ให้นั่นเองนะ ด้านข้างนะคะที่เป็นแผงประตูด้านข้างเนี่ยก็จะมีปุ่มในส่วนของตัวปุ่มควบคุมกระจกมองข้างทั้งหมด 4 บาน แล้วก็ปรับกระจกมองข้างเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองพับเก็บไฟฟ้านะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ สีที่มีให้เลือกนะคะจะมีสีขาวสีดำสีเทานะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้รายละเอียดโปรโมชั่นนะคะ สามารถโทรเข้ามาหาจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 063 ค่ะ 368 1441 นั่นเอง เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ๊ะเอ๋ด้วย เป็นกำลังใจให้จ๊ะเอ๋ทำคลิปให้ลูกค้าชมนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะจ๊ะเอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันหน้าคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ